แสงเป็นปัจจัยพื้นฐานในธรรมชาติที่หล่อเลี้ยงโลกของเรามาอย่างยาวนาน แสงช่วยให้พืชมีอาหารและส่งต่อพลังสู่แสงคือคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าชนิดหนึ่ง ซึ่งมีความยาวคลื่นอยู่ในช่วงที่มนุษย์สามารถรับรู้ได้ผ่านดวงตา หรือที่เรียกว่าแสงที่ตามองเห็น โดยนับเป็นส่วนหนึ่งของคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าที่อยู่ในช่วงความยาวคลื่น 400-700 นาโนเมตร แสงมีคุณสมบัติที่ค่อนข้างสลับซับซ้อน เนื่องจากมีลักษณะเป็นเหมือนทั้งคลื่นและอนุภาค ซึ่งในทางฟิสิกส์แสงหมายถึงรังสีแม่เหล็กไฟฟ้าในทุกช่วงความยาวคลื่น แม้จะอยู่ในช่วงที่สายตาของมนุษย์ไม่สามารถมองเห็นได้ แสงมีอนุภาคที่เรียกว่าโฟตอนเป็นอนุภาคที่สามารถเคลื่อนที่ได้ด้วยอัตราเร็วคงที่ ซึ่งอยู่ที่ราว 300 ล้านเมตรต่อวินาที โดยไม่จำเป็นต้องมีสื่อหรืออากาศตัวกลางในการเคลื่อนที่ใดๆ อย่างเช่น แสงจากดวงอาทิตย์ที่เดินทางผ่านอวกาศหรือภาวะสุญญากาศเป็นระยะทาง 150 ล้านกิโลเมตร โดยใช้เวลาราว 499 วินาที หรือราว 8.3 นาที ในการเดินทางมายังโลก
แหล่งกำเนิดของแสงบนโลก แหล่งกำเนิดตามธรรมชาติคือดวงอาทิตย์ ดาวฤกษ์ดวงอื่น ๆ และปรากฏการณ์ฟ้าแลบฟ้าผ่า โดยแสงจากดวงอาทิตย์ถือเป็นแหล่งกำเนิดแสงที่ใหญ่ที่สุดของโลก แสงจากสิ่งมีชีวิต เช่น การเรืองแสงของสัตว์บางชนิด เช่น มีแสงสว่างในตัวเองของหิ่งห้อย ปลาน้ำลึกบางชนิด และแพลงก์ตอนในทะเล แสงจากหิ่งห้อย แสงจากสิ่งประดิษฐ์ของมนุษย์ เช่น หลอดไฟ ตะเกียง เทียนไข และแสงที่เกิดจากการเผาไหม้เชื้อเพลิงประเภทต่างๆ เช่น ถ่าน ฟืน และน้ำมัน สเปกตรัมและสีของแสง คลื่นหรือแสงที่ดวงตามนุษย์สามารถมองเห็นและรับรู้ได้นั้น นับเป็นเพียงช่วงเวลาสั้นๆของแถบคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าทั้งหมด ดังนั้นจึงมีการเคลื่อนที่มากมายที่มนุษย์ไม่สามารถมองเห็นได้ด้วยตาเปล่า และถึงแม้จะมีบางช่วงความยาวคลื่นที่มนุษย์อาจรับรู้ด้วยประสาทสัมผัสอื่นๆ อย่างเช่น การที่ผิวหนังรับรู้ได้ถึงความร้อน เมื่อสัมผัสกับรังสีอินฟราเรดหรือรังสีอัลตราไวโอเลตเป็นต้น แสงจากดวงอาทิตย์เป็นแสงสีขาว ซึ่งในทางวิทยาศาสตร์สามารถใช้ปริซึมแยกองค์ประกอบของแสงขาวออกจากกันได้ โดยสามารถแบ่งออกเป็นแถบสีต่างๆ ทั้งหมด 7 สี เรียงชิดติดกันหรือที่เรียกแถบสีเหล่านี้ว่าสเปกตรัม โดยธรรมชาติคุณสมบัติคล้ายคลึงปริซึมคือ หยดน้ำ เม็ดฝน ละออง และไอน้ำต่างๆ ซึ่งฝนตกเมื่อแสงแดดส่องกระทบหยดน้ำเหล่านี้ เราสามารถมองเห็นแสงแดดเป็นแถบสีทั้งหมด 7 สี ปรากฏขึ้นบนท้องฟ้า หรือที่เราเรียกกันว่ารุ้งกินน้ำนั่นเอง จากนี้การที่มนุษย์เรามองเห็นสีต่างๆ บนวัตถุนั้น เป็นผลที่เกิดจากการผสมของสีต่างๆ เช่น แสงขาวอาจเกิดจากการรวมกันของแสงเพียง 3 สีได้แก่ แสงสีเขียว สีน้ำเงิน และแสงสีแดง หรือที่เรียกว่าสีปฐมภูมิ และหากนำแสงที่เกิดมาจากการรวมกันของสีปฐมภูมิสองสีมารวมกัน จึงเกิดเป็นสีทุติยภูมิ ได้แก่ แสงสีคราม แสงสีเหลือง และแสงสีม่วงแดง โดยที่สีทุติยภูมิแต่ละสีจะมีความแตกต่างกันในระดับความเข้มสีและความสว่างของสีของแสงอีกด้วย
รังสีอัลตราไวโอเลตหรือในภาษาไทยว่ารังสีเหนือม่วง เป็นช่วงหนึ่งของคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าที่มีความยาวคลื่นสั้นกว่าแสงที่มองเห็น แต่ยาวกว่ารังสีเอ็กซ์อย่างอ่อน มีความยาวคลื่นในช่วง 100-400 นาโนเมตร และมีพลังงานในช่วง 3-4 eV มันได้ชื่อดังกล่าวเนื่องจากด้ามของมันประกอบด้วยคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าที่มีความถี่สูงกว่าคลื่นที่มนุษย์มองเห็นเป็นสีม่วง รังสีอัลตราไวโอเลตมีความถี่ในช่วง 10 ยกกำลัง 15 ถึง 10 ยกกำลัง 18 เฮิรตซ์ในธรรมชาติส่วนใหญ่มาจากดวงอาทิตย์ รังสีนี้เป็นตัวการทำให้บรรยากาศชั้นไอโอโนสเฟียร์แตกตัวเป็นไอออนได้ดี เพราะรังสีอัลตราไวโอเลตมีพลังงานสูงพอที่ทำให้อิเล็กตรอนหลุดจากโมเลกุลอากาศว่าในไอโอโนสเฟียร์มีโมเลกุลหลายชนิดเช่นโอโซนซึ่งสามารถกั้นรังสีอัลตราไวโอเลตได้ดี
แหล่งกำเนิดรังสีอัลตราไวโอเลต 1. การแผ่รังสีของดวงอาทิตย์ เป็นแหล่งกำเนิดสำคัญของการแผ่รังสีที่ส่องมาถึงโลก โดยประกอบด้วยรังสี UVC UVB และ UVA รวมถึงช่วงคลื่นที่มนุษย์มองเห็น และรังสีอินฟราเรด แต่รังสีบางส่วนจะถูกดูดซับไว้ในชั้นบรรยากาศ ส่วนที่เหลือสามารถส่องมาถึงผิวโลกในระดับที่ไม่เป็นอันตรายต่อมนุษย์ 2. แหล่งที่มนุษย์สร้างขึ้น ได้แก่ วัตถุทุกชนิดที่ถูกทำให้ร้อนจนมีอุณหภูมิสูงมากกว่า 2,500 องศาเคลวิน สามารถปล่อยรังสีอัลตราไวโอเลตได้ ซึ่งเป็นวัตถุอุปกรณ์ที่มนุษย์ประดิษฐ์ขึ้นสำหรับการใช้ประโยชน์ในด้านต่างๆ เช่น ทางการแพทย์ ทางการเกษตร เป็นต้น
พลังงานของช่วงคลื่นที่แผ่มาจากดวงอาทิตย์ตั้งแต่ช่วงคลื่นสั้นต่างๆ จนถึง 175 นาโนเมตร จะถูกดูดซับด้วยออกซิเจนในชั้นสตราโตสเฟียร์ที่ความสูงประมาณ 100 กิโลเมตร และพลังงานความยาวคลื่นตั้งแต่ 175 ถึง 280 นาโนเมตร หรืออยู่ในช่วงคลื่นอัลตราไวโอเลตซี UVC จะถูกดูดชั้นโอโซนทำลาย ซึ่งช่วงคลื่นเหล่านี้ที่มีระดับพลังงานสูง หากผ่านมาถึงผิวโลกจะเป็นอันตรายต่อมนุษย์มาก แต่ปัจจุบันชั้นโอโซนถูกทำลายลงมาทำให้อัตราการแผ่รังสี UVC ลงมาถึงผิวโลกมีเพิ่มมากขึ้น
ประโยชน์ของรังสีอัลตราไวโอเลตนั้นมีมาก ดังจะกล่าวได้คร่าวๆต่อไปนี้ Black Light Black Light เป็นหลอดที่เปล่งรังสี UV คลื่นยาว มีสีม่วงดำ ใช้ตรวจเอกสารสำคัญเช่น ธนบัตร หนังสือเดินทาง บัตรเครดิต และอื่นๆ ว่าเป็นของจริงหรือปลอม หลายประเทศได้ผลิตลายน้ำที่ไม่สามารถมองเห็นได้ในรังสีชนิดนี้ นอกจากนี้ Black Light ยังสามารถใช้ล่อแมลงให้มาติดกับเพื่อที่จะกำจัดภายหลังได้ หลอดฟลูออเรสเซนต์ หลอดฟลูออเรสเซนต์หรือหลอดเรืองแสง ใช้หลักการผลิตรังสีอัลตราไวโอเลตโดยการทำให้ไอประหลอดแตกตัว รังสีที่จะได้ไปกระทบกับสารเรืองแสงให้ปล่อยแสงออกมา
ในทางดาราศาสตร์โดยปกติแล้ววัตถุที่ร้อนมากจะเปล่งแสง UV ออกมา เราจึงสามารถศึกษาวัตถุท้องฟ้าได้โดยผ่านทาง UV ทว่าต้องไปปฏิบัติในอวกาศเพราะ UV ส่วนมากถูกโอโซนดูดซับไว้หมด การวิเคราะห์แร่ รังสีอัลตราไวโอเลตสามารถใช้วิเคราะห์แร่ได้ แม้ว่าจะดูเหมือนกันภายใต้แสงที่มองเห็น แต่เมื่อผ่าน UV แล้วก็จะเห็นความแตกต่างได้ การฆ่าเชื้อโรค รังสีอัลตราไวโอเลตสามารถใช้ฆ่าเชื้อโรคได้โดยเฉพาะในน้ำดื่ม และยังสามารถนำไปฆ่าเชื้อในเครื่องมือหรืออาคารอาหารได้ด้วย ซึ่งปัจจุบันได้นำเทคโนโลยีเหล่านี้ไปใช้กับเครื่องกรองน้ำอย่างแพร่หลาย